โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Grand Pirates ทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดอัปเดตใหม่นะครับ คือทุกคนมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนะ คือวันนี้พี่เพิ่งมาทำคลิปนะ และก็มีโค้ดแจกด้วยนะครับท่านผู้ชม คือโค้ดใหม่มีจะมีหนึ่งเลยนะครับ โค้ด อ่าโค้ด drop คูณสองแล้วก็สองนะโค้ดเพิ่มเลเวล เอ็กซ์ พี คูณสองนะ แล้วก็สามนะโค้ด restat สี่โค้ดหาผลนะครับทุกคนสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแจกนะครับท่านผู้ชมมาครับทุกคนอัปเดตใหม่อัปเดตนี้นะครับทุกคนอ่าอัปเดตนี้เขาน่าเขาเพิ่มเลเวลมาเพิ่มหลายหลายอย่างมานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพร้อมไปมาครับท่านผู้ชมท่านทุกคนพร้อมไปดูแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะทั้งน้องพร้อมไปดูแล้วก็ไปดูกันเลย let's go
A few moments later.
อันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือพี่แปลจากในดิสนะ คือพี่อ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าสักเท่าไหร่นะครับทุกคนอ่านี่นะครับคือพี่แปลในอ่าในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในใน Discord ของแอดมินนะครับ อัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตอ่าอัปเดต จะเพิ่มเพิ่มเวลสูงสุดนะครับทุกคน สี่ร้อย คือเวลตัน สี่ร้อย นะครับแล้วก็เพิ่มผลปีศาจใหม่นะครับท่านผู้ชมคือผลพาวนะผลอุ้มเท้านะครับเป็นผลใหม่นะครับ แล้วก็เกาะใหม่นะครับ เป็นเกาะเยตินะครับ และรูปแบบ รูปแบบดาบใหม่นะครับ ทุกคนคือ สาม ดาบนะครับ แล้วก็การกันโปรนะครับ ทุกคนคือต่อต้านการโกงใหม่นะครับ คือใครถ้าใครโดนแล้วก็คือถาวรเลยนะครับ แล้วก็แก้ระบบน้ำใหม่ แล้วก็แอนิเมชันน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ไฟใหม่ก็คือมันน่าจะโดน buff นะครับ ผลไฟใหม่เนี่ยไฟใหม่เนี่ยไม่ใช่ผลไฟใหม่ เป็นเป็นไฟพวกไฟแบบอ่าเขาเรียกว่าไฟแบบตามติดตามแบบเกาะต่างๆ แล้วก็ปรับปรุงแผนที่เพิ่มประสิทธิภาพการเติมด้วยครับ เพิ่มการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเติมนะครับ เออ ทุกคนพี่ลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แอดมินอัปเดตหน้านะทุกคนคือเห็นแอดมินเขาพูดว่าอะไรนะสกายเพียอัปเดตหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เขาน่าจะเพิ่มเกาะสกายเปียมาใหม่ แล้วก็อันนี้คือไม่ใช่อัปเดตนี้แต่เป็นน่าจะเป็นอัปเดตหน้านะครับเขาน่าจะเพิ่มผลฟีนิกซ์มาใหม่นะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหโคตรสวยอะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกผลนะครับ ผลยางตื่นนะทุกคนผลเกียร์สี่อะผลยางเกียร์สี่ทุกคนไม่ผลยางเกียร์เออใช่ใช่มันเป็นผลยางเกียร์สี่นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมไปหาใช้กันนะครับ ดูดิทุกคนดูดิโอ้โหถือว่าแบบเท่นะครับ ทุกคนแบบโคตรเท่อะดูดิแบบสวยจัดๆอะอันนี้เป็นโมเดลของผลยางนะเกียร์สี่อะทุกคนนึกดูเออนึกดูอะทุกคนอันนี้เป็นเกียร์สี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับแล้วก็นี่นะครับเป็นเกาะใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาเป็นเกาะเยตินะครับท่านผู้ชมคือเกาะเยตินะ เกาะรูปร่างเกาะก็จะเป็นแบบหิมะเลยนะทุกคนแล้วก็มีจุดฟาร์มอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม ตรงนั้นนะเป็นเยตินะทุกคนแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นจุดฟาร์มนะครับท่านผู้ชม คือตรงนี้นะจะมีสองจุดนะครับเป็นจุดฟาร์ม ของอ่าเกาะใหม่นะครับท่านผู้ชม เกาะใหม่ก็จะอยู่ใกล้ๆไอ้เกาะบาร์กี้เลยนะครับท่านผู้ชมเกาะใหม่นะเออท่านผู้ชมแล้วก็พี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเออพี่มาลืมแจกโค้ดเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับว่ามันมีโค้ดอะไรบ้างที่หลักๆคือโค้ดหาผลสองชั่วโมงนะครับเอาโมมันจะตีพี่คือโค้ดหาผลสองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม คือเป็นโค้ดหาผลสองชั่วโมงนะครับ คืออันนี้คือเป็นโค้ดแบบหาผลสองชั่วโมงนะแล้วก็โค้ดรี stat โค้ดรี stat แล้วก็โค้ดรีผลด้วยนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดรีผลนะครับท่านผู้ชม มันจะมีโค้ดใหม่เป็นโค้ดอ่ารี stat แล้วก็โค้ดรีผลนะแล้วก็โค้ดหาผลสองชั่วโมงนะแล้วก็เออแล้วก็อีกอย่างนะครับผลมันจะสุ่มเกิดทุกๆหนึ่งไม่หนึ่งก็สองชั่วโมงนะมันจะสุ่มเกิดอยู่ตอนนี้ครับหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะมันจะสุ่มเกิดนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมคลิปก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปพี่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย